ครับวันนี้พา น้องเอื้องกับ น้องน้องทุมนะครับ มานะครับ มาจากสวนศูนย์เรียนรู้ นะครับ
สวัสดีค่ะ
พามาดู เพราะว่าไม่ไม่เคยมาเนาะ
ไม่เคยค่ะครั้งแรกเลย
สวนเนี้ย ได้เห็นแต่สวนแปลงนา แปลงนานู้นยี่สิบสองไร่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เคยไปยัง หรือยัง แปลงแปลงเอ่อ
พี่ทุนนั่นแหละค่ะ
ทุเรียน
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ <chuckles>
อ๋อ ไปมาแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่ได้ชม ไปมาแล้วแต่ยังไม่ได้ชม
อ๋อไป เอ่อไปแค่ดูดู
ใช่
ใช่ค่ะ
เออ
ไปเซอร์เวย์นิดหน่อย <chuckles>
นะ อ่า ครับก็ได้ปลูกทุเรียนนะครับ พันหมอนทองที่น้ำอ่าง อำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์ก็มีลักษณะชุดดินทรายนะครับ ดินค่อนข้างที่จะอินทรีย์วัตถุต่ำ ความชื้น มีปัญหามาก เพราะว่าไม่เป็นพื้นที่ไร่ ไม่ใช่เป็นพื้นที่นานะครับ มีน้ำน้อย อ่าพอน้ำน้อยอยู่กลางทุ่ง ไม่มีต้นไม้ใหญ่นะครับลมพัดแรงทำให้ความชื้นสัมผัสต่ำ ความชื้นสัมผัสต่ำทำให้พืชไม่สังเคราะห์แสง หรือว่าถ้า ทุเรียนให้ผลแล้วความชื้น สัมผัสน้อยจะทำให้ทุเรียนเครียดแล้วก็ให้ผลผลิตน้อยดอกอาจร่วง ลูกร่วงนะครับ เราจึงมีความคิดว่า หนึ่ง เราต้องเพิ่มการขุดบ่อบาดาลนะครับแล้วก็ทำบ่อกักเก็บน้ำนะครับและเรา จะต้องมีโดรนพ่นนะครับแทนที่จะเหมือนเหมือนในป่าในชายชายป่าเนาะ
ค่ะ
ชายป่ามันจะมีป่า มีความชื้นอบอุ้ม ห่อหุ้มนะครับ
แล้วก็มีคลองน้ำ
อ่าพื้นที่หลายร้อยไร่ถ้าอากาศความชื้นสัมผัสจากป่าเขาจะช่วย ให้ให้พื้นที่หลายร้อยไร่ในในที่โล่ง พื้นที่ของเกษตรกรเนี่ยมีความชื้นสัมผัสที่ดี
ดินตรงนี้คือเป็นดินเหนียวใช่ไหมคะ
ดินทรายดินทราย
ดินทรายเหรอคะ
อ่า แทบจะมีมีสารอาหารเพราะว่าปลูกเอ่ออะไรก็ไม่ค่อยได้ผลไม่ว่าข้าวโพดแตงโมอะไรไม่ได้ผลละแต่เราเอาดิน
อืม ค่ะ
เอ่อจากใต้ใต้สระ นะครับท้องสระนะครับ มากอง เพราะดินเหล่านั้นมี พวก
สารอาหาร
สารอาหาร
มากกว่ามากกว่า
อืม
มีพวกเขาเรียกว่าคล้ายๆลูกลัง
ค่ะ
พวกหินพวกอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็ทำให้การปลูกทุเรียนกลับกันละจาก ดิน ใต้ ดินชั้นล่างขึ้นมาชั้นบน
ชั้นบน
เป็นการกลับกัน แล้วก็หลังจากนั้นพอรากเขาวิ่งลงไปเขาก็จะเจอดินทราย และเขาลึกลงไปประมาณสักสิบเมตรเขาก็จะเจอดินที่ดี และมีตาน้ำอยู่ใต้พื้นนี้นะครับเขาก็จะไม่ขาดน้ำนะครับ
ทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นคะที่ปลูกไว้ตรงนี้
สองพัน กว่า
สองพันกว่าต้น
นะครับ อ่าแปลงแปลงนู้นพันกว่านะครับ ก็มีอัตราการรอดค่อนข้างที่จะมีน่าพอใจเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีเทคนิคนะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราเราพบวิธีอะไรสูตรตำรับที่ดูแลทุเรียนทำให้ทุเรียนแตกใบแล้วก็รากออกมาหาอาหารกินได้เยอะ และสู้กับภัยแล้งมา เดือนเมษาที่ผ่านมาได้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะบอก
ทนแดดทนฝน
อ่าก็ add ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ก็จะมีวิธีการเหล่านั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมอีกครั้งหนึ่งแต่เรามาดูนะครับนี่ครับ เรามาดู วิธีการทำทำงานนะครับโดยเราจะเพิ่มความชื้นสัมผัสให้เป็นประจำนะครับ เราเราจะพ่นกี่กี่วันครั้งครับ
ตอนนี้ก็เข้ามาดูแลสามวันครั้งครับ
สามวันครั้ง
ครับ
เพื่อบำรุงเร่งเนาะ
ครับ
ทุเรียนกำลังแตกใบอ่อนแล้วก็กำลังจะกินอาหาร
ครับ
ต้องทำให้ความชื้นสัมผัสอยู่ในระดับที่พอเหมาะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ และเขาก็จะปรุงอาหารแล้วก็ผลิตอาหาร ต้นต้นจะโตโตเร็วมากกว่าเดิมมากกว่าแปลงอื่นเพราะว่าเรามีโดรนนะครับ โดรนนี้เราใส่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะ
ครับ
ใช่ไหม
มิโนบีพีอาร์ดี
อะมิโนบี พี อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะคะ เราจะใช้สารตัวนี้ผสมลงไปในน้ำกี่ส่วนคะพี่เชิด
อ่า
ตอนนี้เราใช้แบบสูตรเข้มข้นหน่อยน้ำสองร้อยลิตรเราจะใส่หนึ่งขวด
ครับ
ครับเพื่อ
อืม
ให้สารทุเรียนฟื้นฟูหลังจากร้อนเยอะเนาะที่แล้ว
ครับ
ใบก็เริ่มเหี่ยวเริ่มอะไรตอนนี้เราต้อง
สองร้อยลิตรหนึ่งขวดเลย
มาบิน ครับ ครับ
อ่า
เราต้องนำ
สามวันครั้งใช่ไหมคะ
สามวันครั้ง
อ่า
เพื่อให้ความชื้นสัมผัสดีขึ้น
อ่า
ครับ
แล้วก็ทำให้ทุเรียนได้รับ
ส
สารอะมิโน บี พี อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี้ไปเป็นส่วนประกอบเพราะว่าเขาคล้ายฮอร์โมน
ครับ
การเจริญเติบโตของพืชหนึ่งคือปุ๋ยยาสารอาหารต่างๆปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยธรรมชาติต่างๆนี่นี่คือปุ๋ยนะครับและจะเจริญเติบโตได้จากแสงแดด
ครับ
ดินน้ำลมไฟนั่นแหละนะครับอีกประการหนึ่งคือฮอร์โมน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี่คือใกล้เคียงกับฮอร์โมนคล้ายฮอร์โมนแต่จะบอกฮอร์โมนไม่ได้
ครับ
เพราะว่าฮอร์โมน จะต้องขึ้นทะเบียนนะครับกับ วัตถุอันตราย ต้องเป็นฮอร์โมนชัดเจนว่า จิบเบอเรลลินกี่เปอร์เซ็นต์ เอ็น เอ เอ กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าออกซิน ไซโตไคนินหรืออะไรต่างๆนะครับ หรือ เอทิลีน เราต้องมีการขึ้นทะเบียนแต่สารนี้นะครับเป็น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง คืองานวิจัย นะครับเมื่อปีสองห้าหนึ่งได้ลงพื้นที่ อะมิโน บี พี นะครับคือกรดอะมิโนจากผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับ B Product นะครับก็เป็นงานวิจัยปริญญาเอกนะครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับหลังจากนั้นก็มาใช้ได้ผลดีนะครับ เอาไปใส่ ในโดรนนะครับ ในอัตราที่บอกไว้แล้วก็ประมาณ หนึ่งขวดหรือว่ายี่สิบห้าซีซีต่อยี่สิบห้าลิตรนะครับ
ครับ
กลมๆนะ
ครับ
อ่าการทำงานเป็นไงบ้างครับเริ่มต้นที่การทำแผน
ครับ
นะครับ แล้วก็ยังไง
เรา เดี๋ยวเราได้ใส่น้ำ
โอเค
ไปแล้วเราเปิดโดรน
อันนี้อันนี้เราใส่น้ำไปแล้วใช่ไหมครับ อ่า การทำเกษตรเดี๋ยวนี้ต้องมีการลงทุนเนาะ ต้องมีการลงทุนและมีความคุ้มค่าต่อการลงทุนไหม
คุ้มครับ
เออคุ้มโอเค
ถ้าเราไม่มีโดรนก็แย่เหมือนกันครับทำเยอะ
อ่าอ่า
ดูแลไม่ทั่วถึง
เดินไปเดี๋ยวล้มนะ
ครับ
<laughs> ฉีด
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว เปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านบน
หลบ
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
ครับก็ โดนขึ้นครั้งหนึ่ง จะได้พื้นที่ประมาณสี่ไร่นะครับ ความเร็วเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ใช้ สี่จุดห้า ครับ
เริ่มการทำงาน เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ ที่
โอเค เช่น น้ำน้ำนี้ผสมไม่นานแล้วเหรอ น้ำอาร์ดีเนี่ย
เพิ่งเมื่อกี้มาเพิ่งให้ไปเมื่อกี้
ทำไมเป็นสีเขียวอ่ะ
วุ้งเลย
ติดตาม การให้ ตำรับ ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ขนาดเล็ก ที่เราปลูกใหม่นะครับ เรามีวิธีการของเรานะครับ ที่จะช่วยให้ทุเรียนโต หลังจากที่เราใส่ขี้วัวไป เราพบว่าทุเรียนจะใบเหลือง และเป็นโรคง่าย และถ้าเราใส่ปุ๋ย เคมี นะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนบางครั้งก็จะ แห้ง นะครับ แล้วก็มี แมลงเข้ามารบกวนเพราะฉะนั้นเราจึงหาสูตรที่ เซฟที่สุด ในทุเรียนเล็กนะครับ ต้นนี้เรามีการใส่แหนแดงไป นะครับ สิบห้าวันได้หรือเปล่า ตากล้อง อ่า ประมาณสิบห้าวันเนาะเป็นไงบ้างครับ บรรยายสภาพสิบห้าวันเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้สภาพของต้นทุเรียนนะคะ ใบก็เริ่มแตกออกเยอะนะคะ แล้วก็มียอดอ่อนแตกออก นะคะ ใบก็เริ่มเขียวขึ้น จากที่แบบ เหลืองๆใช่ไหมคะ เอาอะไรมาใส่กันนะคะ ไอแหนแดงใช่ไหมคะ สิบห้าวันที่แล้ว
แหนแดงกับ บีบบีบโคน
ก็คือ สิบห้าวันที่แล้วก็มีการบีบโคนแล้วก็ ใส่แหนแดงนะคะ รอบๆโคนต้นทุเรียน สภาพตอนนี้ก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ สังเกตดูที่ใบได้นะคะ ใบจะเริ่มแตกอ่อน ใบอ่อนขึ้นมา แตกยอด วันนี้เราก็ จะมามีการใส่แหนแดงแล้วก็ บีบโคน นะคะ ใส่ ตัวยาผสมกับน้ำเปล่า
เรามั่นใจแล้ว ว่ามาถึงทาง
ค่ะ
เราจึงจะมีการบีบโคนอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
สิบห้าวันเราจะบีบอีกครั้งหนึ่ง เนาะ
ค่ะ อันนี้เราจะใส่สีฟ้านะคะ กับน้ำสะอาด
อ่า ประมาณสี่ฝาเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ สีฟ้า
เออ
เราจะผสมเลยนะคะ
ผสมให้ดูเลย ใส่
ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่อาอา อะมิโน วี พี อาร์ ดี สองห้าหนึ่งของเรา
สูตรบีบโคน
ใช่ค่ะ
จะจะใช้อัตราเยอะกว่าที่ ที่ใช้พ่น
ใช้ ฝาเขียวนะคะ สีฟ้า ในการผสมลงไป หนึ่ง สอ ครบสี่ฝาแล้วนะคะ
หลังจากนั้นเราก็ปิด ฝาขวดน้ำที่ผสม
ใช่ค่ะ
เจาะรูเนาะ
ใช่ค่ะ เจาะรู
ฝาเจาะรู
เดี๋ยวเราจะได้บีบใส่โคนนะคะ
อ่า
เขย่าแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุมใช้จอบ
อันนี้เราไม่ต้องเขย่านะคะ ตัวยาเนี่ยมันจะละลายใช่ค่ะ
ไม่ต้องเขย่าครับ อ่า จับจับไม้ไว้เอื้องทุม ห่างจากโคน ตีวงขุดตีวงห่างจากโคนประมาณ หนึ่งคืบ
ขุดนี่
อ่า
ขุดนี่ รอบ
รอบอ่า เหมือนเหมือนเหมือนดึงดึงออกอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
สับ สับเพื่อจะใส่แหนแดงอ่ะทุม ไม่ใช่พวนนะอ่า สับห่างห่างโคนคืบหนึ่ง อ่าอันนี้เรา เป็นการ บอกให้น้องเขาเข้าใจเป็นในตัว ระวังสายน้ำ อืม เพื่อจะใส่แหนแดงแล้วก็เอาเอาดินกบไง
อ๋อ เป็นรอบ
ใช่ใช่เป็นเจาะ เจาะให้มันเป็นครึ่งวงกลมอ่ะ อ่าใช่ใช่ เหมือนเหมือนพูนเหมือนพูนดินเอออย่างนั้น
แล้วก็มีการเอาดินกบแหนแดงไว้ใช่ไหมคะ
อ่า พอพอใส่แหนแดงไปปุ๊บก็เอาดินกบ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีในการ ที่เราจะใส่แหนแดงแล้วก็หยอดโคนนะคะ แล้วก็วิธีการทำก็เหมือนพี่ที่เขาทำนะคะ
อ่า
การ ขุดขึ้นมาเพื่อที่จะเอาแหนแดงโรยตรงนี้เพื่อที่จะเอาดินตรงนี้มากบ
อ่า เอาเอาแหนแดงใส่โรยรอบ
แหนแดงไว้
อันนี้เป็นการสาธิตนะครับจริงๆใส่ประมาณโลนึงเลย อันนี้เราสาธิตไปแค่สี่กำมือ
ก็คือต่อต้นใช่ไหมคะหนึ่งกิโลกรัม
ใช่ ใช่ เพราะเราผลิตแหนแดงไม่ทันตอนนี้ ก็เลย อันนี้สาธิตให้ท่านผู้ชมดูก่อน ได้ผลครับ
เกษตรกรท่านไหนที่กำลังปลูกทุเรียนนะคะ ขอแนะนำนี่นะคะ
อบเลยใช่ไหมคะ
อะมิโน
อ่า
บี พี อาร์ ดี สองห้าหนึ่งของเรานะคะ ช่วยได้
อ่า
นะคะ
เรื่องบีบอ่าที่โคนแล้วก็แล้วก็รอบโคน แล้วก็รอบโคน รอบรอบวงกลม เออ บริเวณแหนแดงอ่ะ
ใส่เยอะไหมคะ
ไม่ไม่ไม่แค่ทีเดียวเออพอพอละ
ค่ะ
แค่นี้แหละ
ประมาณนี้นะคะ
อ่าเดี๋ยวจะมากเกินไป เสร็จแล้วง่ายไหม
อันนี้ค่ะ ง่ายค่ะ
ง่ายเออ
ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ก็ที่กำลังปลูกทุเรียนอยู่ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เราคิดค้นขึ้นมานะคะ
เออ
ดร
ใช่วิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่เหมือนใคร
ไม่มีใครเหมือน
ใช่ มันจะให้เป็นแหล่งไนโตรเจนที่ ค่อยๆให้ ไม่ไม่รุนแรงนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่กระทบกระเทือน
ก็คือ
ทุ ทุมเจาะทางน้ำถ้าถ้าน้ำถ้าฝนตกเยอะ
ใช่ค่ะ
ให้น้ำมันไหล
ไหล
เอออาจจะเจาะทางน้ำนิดนึง เออ
เนี่ย
เออ เจาะทางน้ำนิดนึง พอพอพอน้ำฝนตกมาเยอะๆเขาก็จะไหลบ่าออกไป
คือไม่ให้มันขังใช่ไหมคะดร
ใช่ใช่ไม่ต้องการให้ขัง ของเรามีเยอะเราเราทำเอ่อ ประมาณ เป็นไปตามสภาพดินฟ้าอากาศ โอเค นี่แหละครับ
อันนี้ก็เป็นเสร็จนะคะ
สูตรพิเศษ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็สิบห้าวันครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมามีการที่จะมาใส่ แหนแดงแล้วก็หยอดโคนแบบนี้ทุกๆสิบห้าวันนะคะ แล้วผลก็ได้ไหมคะพี่ทุมได้ผลเนาะ
ได้ผล
ค่ะ
แต่ทุกๆสิบห้าวันเราต้องมาใส่อีกทีนึง
แบบนี้
ใช่
ใช่
เราทำแบบนี้ทุกสิบห้าวันเราทำ
ค่ะ ไปเรื่อยๆ
เราก็สังเกตดูผลว่าเขาจะเป็นยังไง
แบบนี้
สังเกตดูผลงานเขาจะเป็นยังไง
ใช่ แต่แต่ที่เราใส่ไม่ทันเราก็จะพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่งไปก่อน
ใช่
ให้เขาปรับสภาพ เราก็ตามมาเก็บ งานแบบนี้เรื่อยๆ ที่เหลือเขาก็อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ของเราทำเป็นเกณฑ์ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
นอกนั้นมีต้นที่เราเคยใส่ นะครับ มีต้นที่เราเคยใส่ใช่ไหมด้านนี้ ไปดูต้นที่เราเคยใส่
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ไปดูต้นที่เราเคยใส่ไว้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้กล้วยอะไรคะดรที่เราปลูก
กล้วยไข่
กล้วยไข่ เหมือนที่เราปลูกตรงสวนนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวเราต้องมีการให้ปุ๋ย ปุ๋ยผลิตไม่ทัน